สวัสดีเพื่อนๆชาวโลกไอทีวันนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเราจะมาแกะกล่องอุปกรณ์เสริมชิ้นใหม่จากทาง realme ที่เพิ่งเริ่มวางจำหน่ายกันได้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่คิดว่าสายเกมน่าจะถูกใจกันเป็นอย่างมากเลยกับเจ้า realme Cooling Back Clip นะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่า คนที่เป็นสายเกมจะรู้ว่า เจ้าชื่อภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่า เครื่องระบายความร้อนแบบหนีบด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ใช้ สายเล่นเกมนะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อที่เลือกใช้กัน แต่ว่าก็จะมีราคาสูงต่ำต่างกันไปนะฮะ ถ้าเป็นคลิปหนีบแบบตลาดนัด อันนั้นไม่นับนะครับ เพราะว่า ต้องเรียกต้องต้องต้องพูดไงต้องอธิบายก่อนว่าอุปกรณ์ที่เป็นพัดลมระบายความร้อนเนี่ย นอกจากพัดลมแล้วเนี่ยมันยังมีองค์ประกอบอื่นที่สำคัญในการระบายความร้อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองมาพูดกันนะฮะ แต่เจ้าเนี่ยเป็นสินค้าใหม่จากทาง realme ที่ผมทดลองซื้อมาใช้เองนะฮะ เนื่องจากราคาอยู่ในเรียกอ่ะต้องเรียกว่าราคาเนี่ยรับได้นะ ราคาค่อนข้างดีทีเดียวก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ถือว่าไม่แพงจนเกินไปเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นที่เป็นผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันนะฮะ เราลองมาดูข้างกล่องกันสักนิดนึงก่อนว่ามันมีบอกคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ เขาก็บอกว่า ตัวนี้เป็น one second rapid cooling นะฮะ สามารถทำให้อุณหภูมิเนี่ยสามารถลดลงได้ภายในระยะเวลาเริ่มต้นใช้งานเพียงหนึ่งวินาทีนะครับ แล้วก็เป็น Semiconductor Enhanced Heat Dissipation นะครับ ตัวนี้ก็คือระบายความร้อนที่เกิดจากชิปเซตได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ Silent Operation ก็คือทำงานด้วยความเงียบนะฮะ มี Color Lamp Effect ก็คือมีไฟ แอล อี ดี อยู่ที่พัดลมด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักเบา Lightweight นะครับ แล้วก็บอกว่า Free Stretch Design ก็คือไอตัวคลิปนี่แหละ สามารถยืดหยุ่นใช้ได้กับทุกรุ่นที่เป็น รองรับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Patient Dual Cooling Technology นะครับ ก็คือเป็นระบบระบายความร้อนสำหรับสมาร์ทโฟนที่มีถึง สอง แบบด้วยกัน ก็คือใช้พัดลมกับใช้ ตัวนี้จะเป็นแผ่นเจลระบายความร้อนนะครับ ติดอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับผมนะแล้วก็บอกว่า much closer to mobile phone ซี พี ยู cooling down rapidly นะครับ ก็คือออกแบบมาเพื่อระบายความร้อนที่เกิดจาก ซี พี ยู ได้โดยตรงนั่นเองนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูสักนิดนึงว่าภายในกล่อง มันมีอะไรอยู่บ้างนะฮะ นี่ปึ๊บ แกะออกมาดูสักนิดนึง กล่องแพ็กเกจจิ้งหน้าตาดีนะครับ ตัวนี้ อ่า นี่ ในกล่องก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ว่าติดตั้งตรงไหนอย่างไรนะฮะ ก็คือให้ดีก็คือเขาบอกว่าต้องติดตั้ง อยู่ที่บริเวณ กึ่งกลางนะครับ ใกล้กับ ซี พี ยู ตรงนี้ฮะใกล้กับ ซี พี ยู มากที่สุดก็คือจุดที่เกิดความร้อนมากที่สุดแหละเราลองจับเราก็รู้ว่ามันคือตรงไหนนะครับตัวนี้ก็เป็นไม่มีอะไรเป็นคู่มือการใช้งานภาษาไทยนะครับว่าใช้งานอย่างไรอะไรยังไงนะฮะ แล้วก็มีอะไรบ้างตัวนี้จะให้เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะฮะเป็นสาย ยู เอส บี Type C สีเหลืองครับตัวนี้สีประจำแบรนด์ของ realme ตัวนี้อย่างที่บอกว่าคือแผ่นเจลระบายความร้อนให้แผ่นสำรองมาด้วยหนึ่งแผ่นนะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเจ้า Cooling Back Clip นะครับจะเห็นได้ว่า ดีไซน์ค่อนข้างดูดีนะครับผมตัวนี้แกะออกหลอกลอกได้นะแต่ผมยังไม่ลอกผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับปุ่มนี้มันจะเขียนว่าเดี๋ยวนะโฟกัสสักนิดนึงนะฮะ เป็น Light Button นะครับก็คือเปิดปิดไฟเอฟเฟกต์ตัวนี้เป็น Power Button นะครับผมแล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type C สำหรับจ่ายไฟตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวเพราะงั้นต้องเสียบ สายชาร์จทิ้งไว้ตลอดเวลาจะกับ power bank หรือจะกับอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแผ่นเจลระบายความร้อนนะฮะนะแล้วก็พัดลมนะครับ ดีไซน์โดยรวมประมาณนี้ครับถือว่าดีไซน์สวยงามน่าสนใจเดี๋ยวเราจะลองทดลองใช้งานกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เราลองมาดูกันก่อนที่จะใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้ผมลองเสียบ power bank แล้วนะครับเสียบใช้กับ power bank นะอันนี้เป็นสาย Type C อย่างที่บอกกด power button เพื่อเปิด อันนี้คือเปิดแล้วสังเกตเห็นว่าจะมีไฟแสดงว่าเราเปิด ตัวพัดลมอยู่เป็นไฟแสดงผล แอล อี ดี สีฟ้านะครับ นี่คือพัดลมเปิดแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะเสียงเงียบมาก แต่ว่าเสียงพัดลมดังๆนั้นเสียงพัดลมแอร์ผมนะอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ลองให้ลองได้ยินว่านี่คือเสียงที่พัดลมมาทำงานอยู่ฮะ จะเห็นได้ว่าเงียบมากเงียบจริงๆเราลองเปิดไฟเอฟเฟกต์ดูตัวนี้เป็น Light Button นะฮะอ่าสี เราไม่สามารถบังคับเปลี่ยนได้นะมีแต่เปิดกับปิดพอเปิดปุ๊บ มันก็จะไล่เฉดสีของมันไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้แดงเหลืองน้ำเงินเขียว ฟ้า อะไรก็ตามแต่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะไฟ อาร์ จี บี ด้านหลังเนี่ยตัวนี้เป็นแผ่น เจลระบายความร้อนเย็นมากต้องบอกว่าเย็นเฉียบเลยนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยเย็นจริงๆคุณสังเกตเห็นไหมว่ามันมี ไอน้ำเกาะอยู่ที่แผ่นเจลซึ่งตรงนี้ผมต้องยอมรับก่อนว่า ค่อนข้าง แปลกใจกับความพิถีพิถันนะครับสิ่งที่มันทำให้มันแตกต่างจากพัดลม ระบายความร้อนที่อยู่ตามตลาดนัดอันละสามสิบเก้า ห้าสิบเก้าบาทก็คือมันมี heat sink ไงครับ ถามว่าทำไมตัวแผ่นเจลนี้มันถึงเย็นเพราะมันมี heat sink ตัวนี้เห็นไหม ตรงนี้คือ heat sink ด้านใน แล้วตรงนี้ก็เป็นพัดลมระบายความร้อนถูกไหมครับแล้วตรงนี้เป็นแผ่นเจลสำหรับดูดซับกระจายความร้อนและความเย็นที่เกิดขึ้นนะครับนี่แหละครับความลับของการที่ทำไมเวลาเลือกซื้อพวกพัดลมระบายอากาศแบบ clip on เนี่ยถึงต้องเลือกอันที่มียี่ห้อแล้วก็มีราคาสักนิดนึงเพราะอย่างผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่พัดลมอะไรก็ได้นะครับสิ่งสำคัญคือองค์ประกอบที่ใช้ฮาร์ดแวร์ที่ใช้มันเป็นมากกว่าพัดลมนั่นเองนะครับตัวนี้นี่เย็นจริงๆแล้วดูดิไอเนี่ยเนี่ยดูดิ ไอน้ำขึ้นเย็นเชียบเลยนะฮะโดยรวมสวยงามงานประกอบแข็งแรงดูดีทนทานยอดเยี่ยมมากทีนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทีนี้เมื่อกี้เราดูดีไซน์ภายนอกกันไปแล้วนะครับทดลองใช้งานกันไปแล้วทีนี้ทดลองทดลองจับโดยที่ยังไม่ใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟนไปแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้งานร่วมกับการเล่นเกม พับ จี ดูนะครับตรงนี้ผมเปิด ซี พี ยู Monitor ไว้จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิของ ซี พี ยู ตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศาซึ่งตรงนี้เป็น ห้องไม่ใช่ห้องแอร์นะครับทำให้อุณหภูมิเครื่องเนี่ยก็อาจจะสูงสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าเจ้าพัดลมระบายอากาศ ของ realme Cooling Back Clip เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับผมเราจะลองเล่น พับ จี ดูนะครับแล้วก็อันนี้คือยังไม่ใส่ ยังไม่ได้ใส่คลิปนะเดี๋ยวเราจะลองทดลองใส่กันดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนี่เราก็ใส่ให้ดูกันสดๆเลยจึ๊บนี้ นะครับ เอ่อต้องบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ย ตามคู่มือแนะนำคือควรจะติดตรงบริเวณใกล้กับ ซี พี ยู มากที่สุดคือจริงๆมันควรจะเป็นบริเวณนี้แต่เนื่องจากเจ้า รุ่นที่นำมาทดลองตัวนี้ก็คือ Redmi Note สิบ เอส นะฮะ Redmi Note สิบ เอส ตัวปุ่ม power กับปุ่ม volume มันจะอยู่สูงตรงนี้นิดนึงเพราะงั้นพัดลมระบายอากาศมันควรจะติดตั้ง ต่ำกว่าตัวปุ่ม power ก็คือบริเวณนี้แต่เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะได้ผลไหมนะตัวนี้พัดลมยังไม่เปิดนะนี่ยังไม่ได้เปิดใช้งานอุณหภูมิ ซี พี ยู ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง องศานะครับผมแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบ เราลองเปิดเลยนะฮะ ทดลองเปิดสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิด power bank ก่อนอ่าผมยังไม่ได้เปิด power bank นี่เปิดแล้วไฟติดแล้วเปิดไฟ ตัว อาร์ จี บี ด้วยนะฮะจะได้เห็นเห็นไปเลย อ่าป้าบเขาให้ ทีนี้เราลองดูครับว่า อุณหภูมิเป็นยังไงบ้างนะครับ เนื่องด้วยผมมองว่า จริงๆคือจุดที่มันควรจะติดมันอย่างที่บอกว่ามันควรจะอยู่ใกล้ ซี พี ยู มากที่สุดแต่เนี่ยมันกลายเป็นกลางเครื่องนะเพราะว่าปุ่ม power มันดันอยู่ตรงนี้ มันก็เลย อาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะฮะ นี่ลองกระเถิบมาใกล้ที่สุดเท่าที่ใกล้ได้แล้วนะอ่ะ ลองดูนะนี่นี่คือชิดปุ่ม power เลยนะ อ่ะอุณหภูมิไม่ลดลองแล้วนะนี่เท่ากับลองแล้วอุณหภูมิไม่ค่อย ลดเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบ ถอด ตัว คลิปออนดูบ้างว่า อุณหภูมิจะขึ้นสูงกว่านี้ไหม ลองดูขอเวลาถอดสักครู่ มาถอดแล้ว อ่ะถอดคลิปออนละลองดูเป็นไง ผลปรากฏคืออุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่เท่าเดิมฮะ ไม่เปลี่ยนนะครับ โดนยิงตายแล้วนะฮะ โอเคเราลองมาสรุปวิเคราะห์กันสักนิดนึงว่าสาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าคุณจะเห็นว่า นี่คือรอยเจลที่ผมใช้งานตัว back clip เมื่อกี้แต่จุดกำเนิดความร้อนของ ซี พี ยู จริงๆมันคือแถวนี้ฮะ เนี่ยฮะ อุณหภูมิตัว ซี พี ยู เนี่ย ซี พี ยู อยู่แถวนี้ตรงนี้ไม่ใช่ส่วนที่ร้อนเลย ส่วนที่ร้อนจริงมันคืออยู่นี้ตามที่คู่มือแนะนำเลยว่ามันควรจะอยู่ตรงนี้นี่แหละ ทีนี้ สมมุติผมลองติดตั้งแบบไม่สนปุ่ม power เอ้ยไม่ไม่สนปุ่ม volume เนี่ยผมปิดทับปุ่ม volume ไปเลย แล้วเปิด อันนี้คือเปิดแล้วเปิดไฟด้วย อ่ะเราลองดูว่า ซี พี ยู อุณหภูมิลดไหมดูเพื่อนเล่นไปด้วย ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบสององศา อุณหภูมิลดลงมา ชัดเจนคืออุณหภูมิแบตเตอรี่ลด จากอุณหภูมิแบตเตอรี่เดิมอยู่ประมาณสี่สิบ ตอนนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่สามสิบแปด นี่ลงอีกแล้วสามสิบเก้าแล้วนะครับจากตอนเริ่มต้นสี่สิบสี่ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ แล้วพอเราย้ายมาถูกตำแหน่ง ก็ช่วยได้บ้างต้องพูดว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยได้เยอะแต่ถือว่าช่วยได้บ้างพอสมควรนะครับลดลงมาได้ประมาณ สามถึงสี่ องศานะครับแต่ว่าที่มีผลเลยคือแบตเตอรี่อุณหภูมิแบตเตอรี่เย็นลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับจากตอนแรกอุณหภูมิแบตเตอรี่มันอยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ดตอนนี้ลงมาที่สามสิบเจ็ดแล้วแต่อุณหภูมิ ซี พี ยู คงที่อยู่ที่ประมาณสี่สิบองศานะครับ เราก็ทดลองมาได้สักระยะหนึ่งละ ตรงนี้ก็ทิ้ง เล่นไว้สักประมาณหกนาที ห้าหก นาทีละนะฮะ ผมอาจจะมีช่วงที่ตัดทอนออกไปบ้างนะครับ เนื่องจากความยาวของคลิป แต่ว่าขอสรุปตรงนี้เลยแล้วกันว่า เมื่อเปิดใช้งาน ระยะหนึ่งด้วยระยะประมาณเนี่ยหกนาทีห่วงหกนาทีถึงสิบนาทีเนี่ย อุณหภูมิ ซี พี ยู ลดลงไปประมาณ เฉลี่ย สามถึงห้า องศา อุณหภูมิแบตเตอรี่ก็เช่นกันนะฮะ ลดลงไปประมาณ สามถึงสี่ องศา แปลว่าโดยเฉลี่ยแล้วเจ้าพัดลมระบายความร้อนตัวนี้ ถ้าวางอย่างถูกตำแหน่งมันจะช่วยลดอุณหภูมิทั้ง ซี พี ยู และแบตเตอรี่ลงไปได้ประมาณ สามถึงห้า องศานะครับ ก็ถือว่ามีผลไหมก็มีผล ถ้าในกรณีที่อุณหภูมิ ซี พี ยู มันขึ้นสูงกว่านี้ เช่นอาจจะ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด หรือ ห้าสิบ การลดลงมาที่ระดับ สามถึงห้า องศาเนี่ยก็ถือว่า ช่วยในการระบายความร้อนได้ นะครับ ดีกว่าให้มันขึ้นไปสูงขนาดนั้น แต่ถ้าคาดหวังให้มันลดแบบจัดๆเนี่ยก็ อาจจะต้องไปซื้อตัวพัดลมคูลิ่ง ที่มีกำลังมอเตอร์ที่แรงกว่านี้นะฮะ มีความใหญ่ของ heat sink กว่านี้ เป็นตัวจริงจังกว่านี้ ตัวนี้เมื่อเทียบกับราคาแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทช่วยได้ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค โดยรวมดูละอุณหภูมิ ซี พี ยู กับอุณหภูมิแบตเตอรี่มันนิ่งแล้ว มันคงไม่ลดทอนไปกว่านี้แล้วแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เลยแล้วกันว่า โดยสรุป realme Cooling Back Clip มีไฟ อาร์ จี บี สวยๆแบบนี้ เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แบบนี้ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ช่วยคุณลดอุณหภูมิ ซี พี ยู และแบตเตอรี่ได้เฉลี่ย สามถึงห้า องศา คุ้มค่าหรือไม่ลองพิจารณากันดูนะครับ ตามแต่ความคิดส่วนบุคคล อันนี้ผมนำมาทดลองให้ดูกันจะๆว่า ใช้หน้างานจริงๆเป็นยังไงนะครับผม ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ